All the other kids with the pumped up kicks, you better run, better run, faster than my bullet. Kids with the pumped up kicks, you better run, better run, and I'll run my gun. All the other kids with the pumped up.
สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็ผม StingyTheGame นะครับ ก็ไม่ได้โบกมือมาตั้งนานทุกคนขอโทษด้วยนะครับ โอเคครับตอนนี้ก็เรามาอยู่ในเกม Minecraft เอาชีวิตรอดจาก mod อาวุธที่ใหญ่ที่สุดทุกคน อาวุธที่สามารถทำร้ายได้ทุกคน เดี๋ยวเราจะไปเล่นกันเลยทุกคน วันนี้ตอนนี้ฮะผมเอาชีวิตรอดจาก 32 ชั่วโมงทุกคน เดี๋ยวเราจะไปเล่นกันเลยนะครับ ก็เข้ามาแล้วทุกคนในเกม Minecraft นี่ผมก็เตรียมอุปกรณ์จะไปขุดเหมืองทุกคนในนี้ในเหมืองครับ ผมจะไปขุดเหมืองแล้วผมจะไปทำเหมืองด้วย พอดีว่าผมจะไปหาแร่ทุกคน เดี๋ยวผมจะเดินไปหาแร่ทุกคนตอนนี้เลยนะ ดูสิว่าในแร่นี้มีอะไรมั่งทุกคน เดี๋ยวเราไป ทีนี้เราต้องรีบไปเลยทุกคน ไป โอเค นี่เราก็เจอเหมืองแล้วทุกคน โอเค เป็นประมาณนี้นะในเหมืองนี้นะฮะ ผมก็ลงไปใช่ป่ะ ทีนี้ผมก็เตรียมถ้ำไปแล้ว โอ้โห ในถ้ำนี้ เราต้องพยายามที่จะขุดดินนะฮะ ตอนนี้เราจะไปหาที่ขุดดินมาก่อนทุกคน ตอนนี้นะฮะ เดี๋ยวเราจะแบบขุดเหมืองให้จบแล้วก็รีบขึ้นไปเลยทุกคน ถ้ามืดนี้ก็น่ากลัวทุกคน ขึ้น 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 กระโดด กระโดด เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้นะฮะ เรารีบเดินไปเลยทุกคน มา ก็เปิดประตูนะ เปิดประตู ที่ขุดดิน หูที่ขุดดินจะพังแล้ว เรามาซ่อมแซมดีกว่าทุกคน โอเค ทีนี้เราก็จะมาทำไอ้สติ๊กก่อนดีกว่าทุกคน แถวนี้ ทำสติ๊กก่อน อ๋อลืม ทำสติ๊กใช่ปะ ลืมไอ้เอาสติ๊กออกมาเลยทุกคน นี่สติ๊กอยู่ตรงนี้ปะ นี่ทีนี้เราจะมาทำสติ๊กเลย เสร็จแล้วทุกคน ทีนี้เราก็จะมา craft ไอ้นี่ อันนี้เลยทุกคนที่ โอเค เรียบร้อยนะ โอเค เอากลับมาเดิมกัน โอเค ทีนี้นะฮะ เอ้ย เก็บบล็อกไม้ด้วยทุกคน เพราะบล็อกไม้เดี๋ยวเราจะแบบเอาไปใช้เอาชีวิตรอดนะ ที่ตักดินมาแล้ว เราเก็บหิน โอเค เรียบร้อยทุกคน ไปได้เลย เฮ้ย เดี๋ยว มันจะมืดแล้วหรอ โห ยังไวอ่ะ ตอนนี้ก็หิวข้าวแล้วด้วย ไม่ เราต้องกินข้าวก่อนทุกคน ตอนนี้มันก็หิวเยอะ โอเคเรียบร้อยนะโอ้แครอทก็เริ่มน้อยขึ้นทุกคน อาหารจะหมด ไม่นะ ทีนี้เราก็ไปอยู่ในถ้ำก่อนนะ นี่ทุกคน เดี๋ยวตอนนี้เราต้องทำการขุดแล้ว อุ้ย โอ้ ตอนนี้ก็ได้อะไรเนี่ย โอ้โห โอ้โห อะไรกันวะเนี่ย มานี่ก็เจอดินทั้งที มาวางให้มันสมบูรณ์ โอ้โห ทีนี้หิน เอ้า และเอาหินสโตนมาทำไมเนี่ย โอ้ย เดี๋ยวไปเก็บ เดี๋ยวไปเก็บทุกคน ทีนี้เดี๋ยวเราสร้างอะไรก่อนทุกคน สร้างถ้ำทุกคน สร้างถ้ำ ถ้าทางกันเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปขุดเหมืองกัน ทีนี้เราขอขุดอะไรก่อนนะ โอเค ทีนี้เรามาขุดตรงนี้กันทุกคน ชิบหายแล้วทุกคน โอ้ย ขอโทษที่พูดคำหยาบนะครับ โอ้ย ตายแล้วทุกคน ขนาดพี่ยังขุดแม่ง ยังหล่นหมดเลย โอ้โห อะไรกันนักหนาเนี่ย ไม่เป็นไรทุกคน ทีนี้นะฮะ นี่ ทีนี้เราจะขุดในพื้นไปเลยวะ แล้วก็ไปขุดในถ้ำไปเลยนะ เราขุดไปเลยทุกคน พอทีนี้เนี่ย ไอ้บ้า โอเค เราขุดในถ้ำทุกคน เจอเลยไหม ไม่เจอเลย ขนาด ปรับท็อตให้มันดีกว่านะ ทีนี้มันก็มืดแล้ว ผมจะไปขุดในถ้ำทุกคน แต่ค้อนมันก็จะพังแล้ว อ๋อ เดี๋ยวเราไปขุดตรงนี้ว่ะ โอ้ ถ้าขุดไม่ได้ต้องขุดในนี้เลยทุกคน ไอ้บ้า เอาหิน โอ้ ทีนี้ต้องขอให้ไฟด้วยนะ เพราะในดินนี้อาจจะเยอะเกินไปนะ ทุบก่อนทุกคน โอ้โห ทุบจนหินพังเลยทุกคน โอเค ทีนี้นะฮะ เราไปขุดในตรงนี้เลย เราก็หาเหล็กไม่เจอทุกคน ทีนี้เราต้องหาเหล็กแบบให้มันเจอนะ ขุดไปเลยใช่ปะ ทีนี้ ขุดไปเลยทุกคน ตอนนี้ก็หาถ้ำไม่เจอหาอะไรไม่เจอทุกคน เพราะว่าอย่างหนึ่งทุกคน เฮ้ย ตายแล้ว ตอนนี้ก็หาแร่หาอะไรไม่เจอทุกคน โอ้โห แบบเสียดายนะ ที่จะหาแร่ไม่เจออะ แต่ก็ไม่เป็นไรทุกคน เราช่วยกันได้ ทีนี้เราก็หาแร่ไม่เจอ แบบไหนอะ ช่วยแบบไหนอะทุกคน เอาหินไปคืนแล้วกัน เราตั้งใจจะขุดถ้ำให้มันดีๆ ทีนี้เราต้องแบบ เราต้องสำนึกแล้ว สำนึกผิด โห แบบทำเกินไปอ่ะ ดูดิ บันไดก็เยอะเกินไปอ่ะ ค้อนก็จะพังแล้ว เล่นเอาจนค้อนพังเลยทุกคน โอ้โห สัตว์ ทีนี้นะ โอ้โห แบบ เดี๋ยวหาเหมืองให้นะทุกคน เดี๋ยวเราไปหาถ้ำใหม่ โอเค ทีนี้เราไปหาถ้ำใหม่ดีกว่านะทุกคน ไป เพราะว่ารู้สึกว่าเราจะหาถ้ำไม่เจอนะ โอ้ ทีนี้ก็มืดแล้วด้วย โอเค เราขึ้นไปว่ะ โอ้ my god ซอมบี้ เราต้องรีบเข้าบ้านแล้วทุกคน โอ้ มากันเยอะแล้ว เยอะจัง เยอะจัง อุ้ยตายแล้วโดนยิง โดน skeleton ยิง โอ้ย รีบไปแล้ว สกิปดับปึ๊บปั๊บปะดับปะดับปะดับ รีบไปแล้ว รีบไปแล้ว skeleton มายิง เดี๋ยว อะจึ๊บ ปึ๊บ โอ้โห มากันยะ มากันเป็นตอนคืนเลย โอเค รีบเข้าบ้านก่อนดีกว่า แน่นอน โอเค monster เยอะเกินไป ตื่นแล้วทุกคน ก็ดีว่าเราเก็บอะไรหมดแล้วนะ โอเค อุปกรณ์อะไร นี่ เก็บให้หมดแล้วทุกคน ทีนี้นะฮะ แล้วมีดินด้วย โอ้โห ต้องเอาดินไปคืนทุกคน ไอเนี้ยต้องไปคืนหมดเลย เพราะว่าไม่ใช่ของเรานะฮะ อย่างหนึ่ง เดี๋ยว ทอส แล้วก็เอาอะไรไปคืนให้หมดเลยนะ ทีนี้ก็อาวุธแม่งก็จะพังหมดแล้วทุกคน ไอชิบหาย Creeper อย่าเข้ามานะ ไปแล้วไปยัง เมื่อกี้ทุกคนเมื่อกี้เจอ creeper เนี่ย ทุกคนถ้าเจอ creeper ระวังด้วยนะ เก็บทอดอะไรก่อน อีบ้า creeper มาไอ้ฮิวอุ้ยแถวนี้รู้สึกจะมี creeper เยอะทุกคนเพราะว่าโหมาแล้ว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 ทุกคนมาแล้วเรารีบหนีดีกว่า เร็ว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 ไอ้ creeper นั่นมันจะมาทุกคน นี่มันจะมายัง โอเคมันไม่ตามมาทุกคน ตอนนี้ creeper มันเกิดมันเจอแต่เช้าทุกคนเพราะว่าต้องระวังด้วยเราต้องวิ่งให้มันวิ่งไวๆนะ โอเค ทีนี้ไปคืนก่อน โอเคทีนี้เราขอไปหาถ้ำใหม่ดีกว่านะทุกคน เกี่ยวกับโอ้โหนะทุกคนทีนี้เนี่ย เราหาถ้ำตรงไหนแล้วมีแต่แม่น้ำนะ โอเคเดี๋ยวเรารีบกลับบ้านก่อนทุกคนแถวนี้รู้สึกมันจะไม่มีอะไรนะ ไป โอ้โหแต่ตอนนี้เสียใจมากทุกคน หาเหล็กไม่เจออีกแล้วเพราะว่าในถ้ำนี้รู้สึกเราจะขุดลึกจน ค้อนนี่ก็จะพังหมดแล้วทุกคน ไม่เป็นไรทุกคนเดี๋ยวพี่จะไปหาถ้ำใหม่ๆก็ได้นะเพราะมันจะไกลขนาดไหนหรือจะไม่ไกลกันแน่ นะทุกคนเดี๋ยวเรากินแครอทก่อน โอเค เรารีบเข้าบ้านกันเถอะทุกคน เสียใจมากเลยทุกคนขนาดไม่มีของอ่ะ เฮ้ยลืมเอาหินไปเก็บไว้ตรงนั้นเลย โอเคเราเก็บค้อนอะไรให้เรียบร้อยก่อน โอเค ไปเราไปวางบล็อกกันดีกว่าเฮ้ยตอนนี้รู้สึกจะมืดแล้วทุกคน ไปกันเลยไป เดี๋ยวเราไปหาถ้ำใหม่ทุกคนเพราะว่าอย่างนึงต้องไปตรงนู้นเลยทุกคนโหถ้ำนี้เนี่ยต้องไปไกลมากว่าจะเจอถ้ำหรือเปล่านะ ขนาดจะหาแร่หายากก็ยากนะ แต่แบบนี้ หาฟรีทุกคน ตอนนี้ขอปิดถ้ำไปก่อนปิดถ้ำจืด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  โอเคนะทุกคนเรียบร้อยแล้ว ดูดิ เราต้องไปหาถ้ำทุกคนดูดิ ขนาดบรรยากาศนี่ก็แบบสดใสจริงๆเลยนะ แต่เสียดายทุกคนหาเหล็กไม่เจอเดี๋ยวเราไปหาถ้ำใหม่ดีกว่าทุกคน นั่นใช่ตรงนู้นปะน่ะ โอเคน่าจะใช่นะทุกคน โอเค เดี๋ยวเรามา โอเค ทุกคนก็จบไปแล้วสำหรับการเอาชีวิตรอด 32 วันทุกคนก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนในเกมเอาไหมครับเอาชีวิตรอดนะครับ โอเคครับเจอใหม่ครับบ๊ายบายนะครับทุกคนบ๊ายบาย บ๊ายบายนะครับ
The kids with the pumped up kicks, you better run, better run. Outrun my gun. All the other kids with the pumped up kicks, you better run, better run. Faster than my bullet.